สวัสดีครับทุกคน
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ จะพาไปกินก๊วยเตี๋ยวพี่เค้กครับ
อ่า ก๊วยเตี๋ยวพี่เค้กโลโซนะฮะอยู่ที่ไหนครับ
พี่เค้ก เค้กโลโซอยู่ร้านปลาบึกเจ็ดสีครับ
อ่า วันนี้ก็จะเป็นคลิป อ่า เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อยากบอกรักผัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเป็นคลิป อี พี พิเศษเราก็จะพาไปรีวิว อ่า ร้านก๊วยเตี๋ยวเค้กโลโซกันนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเน็ตไอดอลของเชียงของเลยก็ว่าได้
อ่า
อ่า คนที่อยู่เชียงของจะรู้จักชื่อนี้ครับกับเค้กโลโซ อ่า ติดตาม Facebook เขาได้นะครับผมเพียงพิมพ์คำว่าเค้กโลโซนะฮะ อ่า บรรยากาศจะเป็นยังไง รสชาติของก๊วยเตี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรารอไปชมกันนะครับผม อ่า นี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ กับร้านพี่เค้กโลโซ
ต้อนรับเข้าสู่เวลโลงครับผม
นะครับผม อ่า
ฮะ
อะไรนะ
สู่เวลโลงครับ
ไม่รู้ อ่า
ไม่ก็ว่าไปเลย
ก็ร้านนี้อร่อยมากครับสำหรับนี่
ตั้มอันนี้แยกแยกนะครับ
มะยม มะยมดอง
อันนี้แยกไม่ถูกหรอกหรือว่าใส่รวมกันได้
รวมกันเลยก็ได้
โอเค
ที่ตัวทางเลย มาถุงเดียวนี้ถุงแยกเนี่ย
ฮะเอามีมีเย็นตาโฟใส่ถุงไหน ถุงไหนกี่
ไม่ใส่เยอะโพสถุงนึง
เออไม่ใส่ถุง
อ๋อเออรวมใส่รวมหมดเลย
อันนี้น้ำซุป น้ำซุปนี้เป็นน้ำซุปสูตรพิเศษใช่ไหมฮะ
หัวแมวครับ
หัวแมว ถือว่าทำไมแถวนี้ไม่มีแมวนะครับ
แมวมันเยอะครับตรงนี้
ขับขับรถมามองไม่เห็นหมาสักตัว
เอา
ใส่เขาใส่น้ำซุปเรียบร้อยดิ
ไม่มันมันอยู่ในน้ำซุปนี่ใช่ป่ะพี่
เออน่าจะอยู่ในนี้นะครับน่าจะอยู่ในนี้
บางวันก็กระดูกแมว บางวันก็กระดูกหมา อ่า
เค้กเอา
ครับผม
เล็กลูกสิ้นเนี่ยพิเศษ
อ่ะโอเค
น้ำใส
จัด จัดเลย
อืม
ฝากร้านด้วยนะครับผม
ร้านร้านชื่ออะไรครับ
ร้านมีมันมีหลายชื่อว่ะ
เอาให้หมดเลยครับ
อ่าไลไลฟ์สไตล์ยาดองบายน้ำใจคาเฟ่ครับผม
อ่า
ขายบ้างไม่ขายบ้างครับตามสไตล์ครับ
แล้วแต่ feel
ได้
แล้วแต่อารมณ์ มาร้านนี้ไม่มีตังค์กินได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาก็เอาคลิปนี้อ้างอิงได้เลยนะฮะ มากินฟรี
ได้ได้ ตรงนี้โควิดครับ
อ่า
ช่วยกันได้ช่วยกันครับผม
ใช่ครับ งั้นยืมตังค์สองร้อยครับ
มันไม่มีอะครับตรงนี้ครับ
อ่า อันนี้ของพี่เบิร์ดใช่ไหมพี่ อ่า
ใช่ครับ
ลูกค้าครับ ลูกค้ามาหยิบเองครับ ลูกค้าเสร็จแล้วครับ
จะแดกไหมครับ
<laughs>
ต้องหยิบเองใช่ไหม
ครับใช่ครับ
จะอะไรนะ
เอาเอานี่นี่เอาไหมครับ
ฮะ
เอาแถมเอาไหม
เอาขอบคุณเอา
<laughs>
ที่มีขาวไม่เอา
ไม่กินผัก จะ อ่าอ่า อ่า
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่
ประกอบกัน
พี่เบิร์ดลองชิมแบบไม่ปรุง
ไม่ปรุง
อ่า ไม่ปรุง
น้ำซุปหวาน
อืม หวานจากอะไรจ๊ะ <laughs>
หัวหมา อืม
อร่อย
ร้อน
<laughs>
อร่อยอร่อย
อ่า อร่อยนะครับ นี่คือขนาดไม่ปรุงใช่ไหมฮะ คือมานี่นี่ไม่ต้องปรุงก็ได้นะ จริงๆนะ อันนี้คือลูกชิ้น ลูกชิ้นนำชัย อ่า ลูกชิ้นนี้นำเข้ามาหมดเลยนะครับผม
อืม อร่อยเด็ด
นี่ไม่ขออันนี้ของผมเดี๋ยวของผม อ่า น่ากินมากนะครับ
อร่อยเด็ด
อันนี้ อ่าลองชิมแบบ ไม่ปรุงดูบ้าง
ร้านนี้ดีอย่างนะกี้
ดีไงครับ
ไม่มีน้ำปลามึงดูดิ
<laughs> เออ ก็คือเค็มอยู่แล้ว อ่า มาร้านพี่เค้กนี่ ถ้าเรามานั่งสั่งก๊วยเตี๋ยวกินถ้วยเดียวไม่พอนะครับผม
ทำไมครับอร่อย
ให้น้อยครับ ที่ตับเลยได้ เขินเลย นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นมีกี่ลูกหนึ่งสองสาม
ลูกชิ้นเด้ง
สี่ห้าหกมันเป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะลูกชิ้นเนื้อก็จะมีลูกชิ้นเนื้อแบบนี้เด้งๆ เดี๋ยวลองชิมแบบหลังปรุง
ๆซุป
สำหรับ ร้านพี่เค้กตอนเช้าก็จะมีก๊วยเตี๋ยว กลางคืนก็ เย็นๆหน่อยเนาะเริ่มเย็นๆหน่อยก็เริ่มจะมีเป็นพวกยำพวกของทอด นะครับ
อ่า
อ๋อ
อร่อยอร่อย
นี่ครับนี่ครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อยมาใกล้ๆอย่างนี้ต้องบอกอร่อยครับ
ที่ถ้าถ้าไม่พอก็เหลือนี่นะ
ขอบคุณครับพี่
หน้าตาตอนมันไม่กินเหล้านี่เหมือนจะสดใส
ทำไมฮะตอนตอนกินตอนกินเป็นไงฮะสดใสไหมฮะ
คนหล่อคนหล่อก็อย่างเงี้ยครับ
ไม่สดใสครับ
สดใสครับผม หรือว่าคุณจะสดใสนี้ครับ
อ้า
คุณอยากรู้
<laughs>
ว
นะครับ
เออ
ก็มีน้ำโออิชิเย็นๆด้วยนะฮะสำหรับร้านนี้ ก็ตอนกลางคืนก็ไม่เออตอนเย็นๆนะฮะเย็นๆไปก็จะมีอ่าประมาณพวกกับข้าวยำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเยอะมีกับข้าวให้เลือกหลากหลายส้มตำอร่อยหอยหวานอร่อยมากนะวันนั้นมากินนะครับ เจออย่างนี้เลยฮะ
หอยใช่ไหมครับ
หนอนครับอยู่ในหอย <laughs> ตัวใหญ่มากฮะสะดุ้งหมด
ไม่เหลืออะไรดีละร้านมึงอะเค้ก
เอาครับกินกินนมครับกินเสร็จก็กินนมครับผม
เออ
อืม
หากหากเรียกมันเข้าไปครับ
อันนี้ฟรีใช่ไหมครับ
<laughs> บริการดี
อันนี้ฟรีไหมครับ
ฟรีครับผม
ฟรีฟรีนะครับ ก็ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเขาพูดแบบ ห้าวๆจังอ่าทำไมบริการแบบแปลกๆจังก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
มันมันมันไม่ใช่นิสัยด้วยเป็นสันดาน
<laughs> ได้แบบนี้ครับ
สวยเหรอ
เนี่ย
อืม อร่อยขนาดนั้นเลยครับ
อร่อยครับ
อันนี้เราไม่ได้อวยนะฮะเราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะฮะเรามากินรถมาจ่ายตังค์นะฮะอร่อยจริง แต่พูดพูดให้เจ้าของร้านได้ยินนะฮะ
มันจะต่อยเอา
<laughs>
อืม เอาเกินไป
นี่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 อืม
ดีทุกอย่างร้านนี้
ไม่มีอะไรฮะ
เหลียวกับเจ้าของร้านนะ ดีกับเจ้าของร้าน ร้านนี้ดีทุกอย่าง
ขายอย่างเดียวเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ยาดองครับผม
แต่ <laughs> ยกไปขวดเลยฮะ
น้ำแดง
อ่ะก็ขอบคุณที่อ่าเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็สำหรับคลิป อี พี พิเศษเราก็มีแค่นี้แล้วกันอ่ะพี่เคครับฝากร้านหน่อย
ฝากร้านก๊วยเตี๋ยวพี่เค้กครับ
อ่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับช่วงนี้ก็เปิดกลางวันนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ร้านลลิไตยาดองบายน้ำชัยคาเฟ่นะครับมีก๊วยเตี๋ยวอ่าผัดกะเพรานะครับ เย็นตาโฟต้มยำเย็นตาโฟนะครับ
ครับก็จบลงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับฝากเยอะไปครับผมครับสวัสดีครับ <laughs> อร่อยอร่อย
มึงเอากลับบ้านก็ได้นะถ้วย
ได้เหรอ